เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เงินจากหลักแสนกลับกลายเป็นหลักร้อยล้าน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย และก็อย่าลืมเคาะหน้าจอ 2 ทีเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม งั้นไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะครับ ขอแนะนำไอเทมใส่ก่อนเลยนะฮะ ไอเทมนี้มีชื่อว่า Beef Case นะครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ความสามารถของไอเทมนี้คือจะช่วยให้ได้เงินเพิ่มขึ้น 10% เลยครับทุกคนครับ โหดจัดจัดพอใส่แล้วต่อไปให้เราเข้าไปเล่นใน Pro Server จะช่วยเพิ่มเงินกับ XP ไปด้วยนะครับทุกคนครับ และมาดูตอนท้ายกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่า เยอะจัดจัดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระกับน้องๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Follow และกดติดตามที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับทุกคนครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย ถ้าใครอยากซื้อเสื้อพี่ลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับทุกคนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ